กลุ่มผู้หญิงเนี่ยเวลาเขาบลัฟกันเนี่ย
ค่ะ
เหมือนผู้ชายไหม เหมือนผู้ชายเคยเห็นผู้ชายเวลาเขาแบบว่าโอ้ยออนไอ้แมนยูไอ้ไอ้เจ็ดศูนย์อะไรเงี้ยแบบผู้ชายเล่นแบบนี้
ค่ะ
ผู้หญิงเล่นยังไงเล่นไงกัน
จริงๆผู้หญิงอ่ะไม่ได้รุนแรงเท่าผู้ชายแต่ก็แค่อ้าเมื่อคืนแพ้นี่ว้ายว้ายแบบช่วงนี้ช่วงนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีเนาะ
ครับ อืม ก็อาจจะหางตานิดนึงอะไรเงี้ย
อ่าห่างบางบางคนถ้าเกิดว่าเขาอยู่อาแมนซิตี้เนาะก็จะ
อืม
ข้างบนหนาวจังข้างล่างอากาศเป็นไงบ้างหรออะไรเงี้ยก็แบบประมาณนั้นไม่ไม่ไม่ได้รุนแรงมากจริงๆแล้วอย่างแฟนคลับหนูอะค่ะทุกคนก็จะรู้ว่าหนูเป็นแฟนผีเนาะบางทีแบบ
อื ม ครับ อืม ที่เป็นแฟนคลับหนูแล้วเป็นไปคนแล้วตอนนี้
โอ้ยจริงเหรอคะ
ครับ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 
นั่นแหละคือบางทีแฟนคลับเขาก็มีทั้งคนที่มาให้กำลังใจก็จะรู้ว่าอ่ะคนนี้แมนยูเหมือนกันแต่แฟนคลับหนูพูดตามตรงนะคะเด็กหงก็เยอะเหมือนกันก็จะแบบมีการแบบบัฟกันตลอดเวลา
อืม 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 เฮ้ยไอไอไอเด็กหงเนี่ย ไอเด็กหงเนี่ยเวลาเจอเด็กผีที่แบบว่าหน้าตาดีๆนะ
<laughs> อืม
มึงดีกับเขาแต่หน้าอย่างเงี้ยไม่มีปราณีเวลา <laughs> เวลาบลัฟเวลาแบบว่าเยาะเย้ย